สองพยางค์ สองพยางค์เงินล้านรออยู่นะเอ๋ย สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
บ้าน วิ่ง บ้าน วิ่ง บ้าน
และแชมป์เอ๋ยก็ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ วินาทีในการเอื้อมมือไปกดตอบครับ และคำตอบนี้จะเป็นอีกหนึ่งล้านที่เธอจะคว้าไปได้หรือไม่
เอ๋ยครับ
โฮมรัน
โฮมรันครับถูกต้องครับผม และแล้วนะครับผมน้องเอ๋ย สาวน้อยของเราก็สามารถปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ สี่สิบ ได้ และคว้าเงินรางวัลจาก Davinci เป็นล้านที่สองครับ และยังสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน จากการเป็นแชมป์รอบนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆรัวๆยาวๆ สุดยอด และก็ต้องขอบคุณ คุณเอกมากๆขอบคุณมากเป็นคู่ต่อสู้ที่สุดยอดจริงๆ
สุดยอดจริงๆ คุณคือความภูมิใจของหมู่บ้านสตีลเราค่ะ สุดยอดมากขอเสียงปรบมือให้คุณเอกด้วยค่ะ
วันนี้นะครับผมสมศักดิ์ศรีมากๆขอบคุณมากทำแชมป์ของเราเกือบทรุดเหมือนกัน เก็บไปได้จากยามสตีลนะครับผม สองพัน บาทแต่ฝีไม้ลายมือที่ทำมาต้องบอกเลยมันเกินมันมีมูลค่ามากกว่านั้นเยอะขอบคุณคุณเอกครับ และนี่คือรางวัลยืนยันว่าเธอคนนี้พิชิตล้านที่สองไปจาก Davinci รวมเงินรางวัลสะสมทั้งหมดนะครับสำหรับเอ๋ยตอนนี้นะครับ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆ สี่สิบ คนนะที่มาแข่งขันกับเอ๋ยให้ประสบการณ์เอ๋ยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์จากทางบ้านจากเพื่อนจากแม่นะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณรายการนะคะที่ มีรายการดีๆอย่างนี้มาให้เอ๋ยได้มาแข่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้เงินไปถึงสองสมัยเลยสองล้านเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ